สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเกาะกระแสแหลข่าวกันอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้นะคะทางช่องเกาะกระแสเนี่ยก็มีข่าวอัปเดตนะคะ ของคุณแม่พนิดาแม่ของคุณแตงโมนะคะ ที่ได้เดินทางมายังศาลจังหวัดนนทบุรีนะคะ เพื่อเป็นพยานปากเอกนะคะ พยานปากแรกในวันนี้นั่นเอง ซึ่งพยานในคดีนี้ก็มีถึงหนึ่งร้อยสี่สิบปากเลยนะคะ คุณแม่คุณแตงโมเนี่ยได้บอกว่าตัวเองเนี่ยไม่รู้สึกหนักใจอะไรนะคะ ส่วนตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีหลักฐานอะไรใหม่ๆเพิ่มเติม ส่วนเรื่องที่คุณชัยวัฒน์ที่ปรึกษากฎหมายของคุณแม่เนี่ยฟ้องคุณแซนเนี่ยคุณแม่ไม่ได้เกี่ยวข้องแต่อย่างใดนะคะ ตอนนี้คุณแม่ก็ยืนยันว่าคนที่เป็น คนทำคดีให้คุณแม่เนี่ยก็มีทนายคนเดียวนะคะ ที่ปรึกษาเนี่ยเขาก็เคยบอกคุณแม่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีหลักฐานนู่นนี่นั่นแต่ก็ไม่ได้มีเลยนะคะ ตลอดปีที่ผ่านมา คุณแม่ก็เลยบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นที่ปรึกษากันแล้วนะคะ ซึ่งการที่คุณแม่มาเป็นพยานในคดีฝั่งโจทก์ในวันนี้นะคะ ก็เป็นการนัดสอบสวนนะคะ คดีของคุณแตงโมเนี่ยที่เสียชีวิตลงเนี่ยแต่ว่าคดีนี้มีการแยกฟ้องจากคดีเดิมของคุณปอคุณโรเบิร์ตนะคะ ที่ว่าทั้งสองเนี่ยให้การรับสารภาพไปก่อนหน้านี้แล้ว ส่วนคดีแยกฟ้องมีจำเลยสี่คนด้วยกันคือคุณแซน คุณกติก คุณจ๊อบ และคุณเอ็มนะคะ ซึ่งทั้งสี่คนเนี่ยก็ยังให้การปฏิเสธ แต่ที่นักข่าวเนี่ยได้งงเป็นไก่ตาแตกมากกว่านั้นนะคะ ก็คือเวลาคุณแม่เดินลงมาจากศาลเนี่ย คุณแซนเนี่ยก็เดินไปรับคุณแม่นะคะ แล้วก็มีการพูดคุยกันนะคะ แล้วก็โผกอดคุณแม่ ก็เรียกว่าคุณแม่เองเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้โกรธอะไรคุณแซนนะคะ เพราะยังไงเนี่ยทุกคนก็ถือว่าเป็นเพื่อนของคุณแตงโม และในกรณีที่คุณแซนนะคะ ได้ถูกทางฝั่งของทนายที่เอ่อทางฝั่งที่ปรึกษาของคุณแม่คุณแตงโมเนี่ยฟ้องนะคะ ก็คุณแซนบอกว่าก็จะขอดูก่อน ว่าเขาเนี่ยมีหมายศาลมาไหม แล้วก็ฟ้องคุณแซนเรื่องอะไรนะคะ ข้อหาอะไรบ้าง ทางฝั่งทนายของคุณแซนเนี่ยก็เตรียมรับมือไว้อย่างดีแล้วนะคะ ซึ่งคุณแซนเนี่ยก็กล่าวว่าในคดีเนี่ยไม่รู้สึกหนักใจในส่วนของคดีที่มีการถอนฟ้องคุณแม่แตงโมไปนะคะ ไม่ได้มีการพูดคุยหรือติดต่ออะไรกับคุณแม่ ก็เรียกว่าทั้งสองคนก็ ยืนยันชัดเจนนะคะว่าไม่ได้มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งอะไรกัน เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็เป็นคนที่คุณแตงโมรักแล้วก็รักคุณแตงโมนะคะ ก็ยังไง มีข่าวอัปเดตนะคะในเรื่องดังกล่าวอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวทางแอดมินเนี่ยจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังอีกทีนะคะ วันนี้ขอสรุปข่าวจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย